โอเค วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องใหม่นะคะ เรื่องครอบครัวของเรานะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ คนดีที่เรารู้จักนะคะ นักเรียนเปิดไปในหน่วยการเรียนรู้ที่2ในหนังสือได้เลยค่ะ ในหน้าที่ 42วันนี้เราขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ในหน้าที่ 42 เรื่องแรกที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องครอบครัวของเรานะคะ คือครอบครัวของนักเรียนนะคะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะ เรามาเรียนรู้กันก่อน นี่นะคะ เจอแล้วก่อนที่จะเรียนวันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากเช่นเคยนะคะ ใครอยากฟังนิทานแล้วไหนยกมือให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ใครอยากฟังนิทานแล้วโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือนิทานพร้อมกันนะคะ ก่อนที่จะเรียนในวันนี้นะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ ช้านิดนึงวันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเลย ช้ามากเลยเดี๋ยวขอเปิดใหม่นะคะ มาแล้วค่ะ
นิทานเรื่อง ครอบครัวมีสุข
ได้ยินไหมคะ อ่านนิทานไปพร้อมกันเลยค่ะ
ไม่ได้ยิน
มั่น
ไม่ได้ยินค่ะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ
บ้าน แห่งแต่งไว้น่ามอง นิทานเรื่อง ครอบครัวมีสุข บ้านน้อยของฉัน มั่นคงแข็งแรง ในบ้านทุกแห่งแต่งไว้น่ามอง ฉันช่วยเก็บกวาดสะอาดทุกห้องตู้โต๊ะสิ่งของชวนมองอยู่สบาย ครอบครัวของฉัน นั้นมีตายาย ใจดีเหลือหลายมาช่วยดูแล ยังมีอีกหนอคุณพ่อคุณแม่ คอยดูคอยแล รักและห่วงใย พี่สาวแสนสวยช่วยดูแลน้องแบ่งปันข้าวของให้น้องทุกคน และมีน้องชายสดใสทุกคนแม้อยู่หลายคนรักใคร่ปรองดอง
ขอบคุณเลยนะ
พ่อแม่ว่ากล่าว
ครับ ยังเบามากเลยนะครับ
พี่ขาวเตือนกันตายายแนะพันฉันน้องฟังจำ การอยู่ร่วมกันผูกพันพี่น้องสำคัญคือต้องมีความสามัคคี ช่วยกันทำงานเบิกบานชีวีครอบครัวฉันนี้ มีความสุขใจ น้ำหนึ่งใจเดียวกลมเกลียวกันไว้ อาทรห่วงใย มีให้แก่กัน ปรองดองสามัคคี มีความสุขล้ำทุกวันเช้าค่ำสำราญจริงเอ่ย
โอเค จบแล้วนะคะ นิทานของเราวันนี้นะ ต่อไปมาดูในบทเรียนค่ะ ค่ะ นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ 42 เลยค่ะ มาดูในบทเรียนนะคะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
โอเคค่ะ เปิดไปหน้าที่ 42 เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องคนดีที่เรารู้จักนะคะ ในเรื่องที่ 1 ครอบครัวของเรานะคะ มาดูในหน้าที่ 12 ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เราลองมาทำกิจกรรมระบายสีครอบครัวของตนเองนะคะ ก็คือครอบครัวของนักเรียนนะคะ ครอบครัวของนักเรียนมีใครบ้างนะคะ ให้ระบายสีในลูกโป่งนะคะ เห็นไหมคะ พ่อนะคะ ลูกโป่งลูกแรกเห็นไหมคะ มีพ่อเราก็ระบายสีใน ลูกโป่งเลยค่ะ ทันไหมคะ เราลองทำฝึกทำกิจกรรมก่อนนะคะ มีใครบ้างคะในครอบครัวนอกจากพ่อแล้ว ใครอีกคะ
แม่
แม่
ค่ะ
ต่อไปใครอีกคะมีพี่ไหมคะ
พี่ค่ะ
บางคนไม่มีบางคนมีพี่ด้วยมีพี่ มีน้องไหมคะ
มีค่ะ
มีน้องนะคะนี่คือครอบครัวของเรานะคะเราก็ระบายสีลงไปในลูกโป่งของเราเลยนะคะ
มี
เราใช้สีระบายที่ลูกโป่งนะคะครอบครัวของเรามีใครบ้างมีคุณพ่อคุณแม่มีพี่มีน้องนะคะบางคนมียายด้วย บางคนไม่มีก็ไม่ต้องระบาย ในครอบครัวมี ปู่ไหม บางคนมีครอบครัวใหญ่มีปู่ย่านะคะดูที่ครอบครัวของเรานะคะ เพื่อนอยู่ในครอบครัวไหมคะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ก็ไม่ต้องระบายนะคะต่อไปครู ก็ไม่ต้องระบายนะคะ เฉพาะในครอบครัวของเราเสร็จไหมคะ
ยังค่ะ
ลองทำกิจกรรมดูนะคะครอบครัวของนักเรียนนะคะมีใครบ้าง
ครูคะ ไม่ทราบ คะ
อะไรคะ
ทำหน้าไหนคะ
หน้าที่42ค่ะ
ได้เลย
ค่ะ42ให้นักเรียนฝึกทำกิจกรรมก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะสำรวจครอบครัวของตัวเองว่ามีใครบ้าง แล้วก็ระบายสีในลูกโป่ง
ไม่ใช่
ครอบครัวของเรานะคะเรารู้อยู่ว่ามีใครบ้างมีคุณพ่อคุณแม่มีพี่มีน้อง โอเคนะคะ เราจะไปหน้าต่อไปกันแล้วนะคะ
อ๋อเนี่ย
ของใครที่ไม่เสร็จก็เดี๋ยวไว้ก่อนนะคะค่อยทำทีหลังนะคะตอนนี้เราจะไปเรื่องต่อไปกันเลยนะคะว่าเมื่อครอบครัวของเราอยู่กันหลายคนนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ต้องมีบทบาทหน้าที่และสิทธินะคะของตนเองนะคะในการเป็นสมาชิกของครอบครัวนะคะบทบาทสิทธิและหน้าที่ของตนเองในการเป็นสมาชิกของครอบครัวมีอะไรบ้างเราไปฟังกันก่อนนะคะเรื่องระบายสีเมื่อกี้เดี๋ยวค่อยกลับมาทำนะคะมาดูว่าสิทธิของแต่ละคนนะคะมีอะไรบ้างนะคะคนแรกลูกลูกก็คือตัวของ
เนี่ยเดี๋ยวทำหน้านี้ ดูดู
นักเรียนใช่ไหมคะตัวของนักเรียนเมื่ออยู่ในครอบครัว เรามีบทบาทหน้าที่หรือสิทธิอะไรนะคะมาดูกันนะคะ อ่ะ หนึ่งเลยนะคะตัวเราก็คือการดูแลกิจวัตรประจำวันของตนเองนะคะตื่นเช้ามานะคะเราก็ทำกิจวัตรของตนเองนะคะนี่คือหน้าที่ของเรานะคะ ต่อไปค่ะทำอะไรอีก ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะ มีนักเรียนคนไหนช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านบ้างคะมีไหม มีวริศราช่วยทำอะไรคะ ช่วยกวาดบ้านหรือช่วยล้างจานนะคะบางคนนะคะแล้วแต่ว่าเราจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะคะต่อไปหน้าที่ของเราไปแล้วนะคะในบทบาทหน้าที่ของความเป็นลูกต่อไปค่ะ
ช่วยล้างจานค่ะ
พ่อแม่ ดูในสไลด์ของคุณครูไปก่อนค่ะยังไม่ต้องเปิดหนังสือก็ได้นะคะ พ่อแม่นะคะพ่อแม่มีหน้าที่อะไรนะคะหน้าที่แรกเลยก็คือดูแลครอบครัวร่วมกัน นะคะต่อไปหน้าที่ที่สอง อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีนะคะนี่คือหน้าที่ของพ่อแม่นะคะ พ่อแม่มีหน้าที่อีก ทำอะไรคะ ทำงานหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะนี่คือหน้าที่ของพ่อแม่นะคะ ต่อไป ช่วยกันรับผิดชอบงานบ้าน ค่ะ นี่คือหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่นะคะหน้าที่ช่วยรับผิดชอบงานบ้านนะคะเราก็มีส่วนช่วยได้เช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ สมาชิกในครอบครัวมีอีกพี่ นักเรียนคิดว่าพี่มีหน้าที่อะไรคะ พี่มีหน้าที่อะไรเอ่ย พี่มีหน้าที่ดูแลน้องนะคะ รู้จักบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนกันไปแล้วนะคะต่อไปบางบ้านนะคะบางครอบครัวก็จะมีญาติผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะเช่นบางครอบครัวก็เป็นครอบครัวใหญ่อาจจะมีปู่ย่าบางครอบครัวอาจจะมีคุณตาคุณยายนะคะปู่ย่าคุณตาคุณยายมีหน้าที่อะไรนะคะมาดูค่ะ หน้าที่แรกก็คืออบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดี และอีกหน้าที่หนึ่งก็คือช่วยทำงานบ้านนะคะ ต่อไปเราจะไปในหน้าที่46ค่ะ ในหนังสือของนักเรียนมีนะคะยังไม่ต้องทำก่อนนะคะฟังว่าในหน้าที่46คุณครูให้หนูทำอะไร นะคะเจอหน้าที่46ไหมคะ
เจอไหมบอกครู
ในหน้าที่
เจอครับ
46ค่ะในหน้าที่ 46ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ
46 ใช่ไหมคะ
เป็นเขายกตัวอย่างนะคะครอบครัว ครอบครัวครูยกตัวอย่างครอบครัวของนารี นะคะแต่เราไม่ต้องเขียนครอบครัวของนารีนะคะให้เราเขียนครอบครัวของเรายังไม่ทำก่อนนะคะฟังก่อน ตัวอย่างคุณครูยกครอบครัวของนารีมาเราเขียนว่าครอบครัวของนารีนะคะครอบครัวของนารีมีใครบ้างมาดูกันนะคะ คนแรกมีปู่ นะคะไอ้กอนารีก็จะวาดรูปปูลงไปนะคะอันนี้ให้เราวาดแผนผังครอบครัวของตัวเองนะคะแต่ในสไลด์คุณครูยกตัวอย่างครอบครัวของนารีนะคะ มีคุณย่า คุณตา คุณยายเห็นไหมคะ ต่อไป คุณพ่อ คุณแม่ มีพี่สาวด้วยพี่นุ่น ฝ้ายก็คือนารีเองนะคะชื่อเล่นคือฝ้ายแล้วก็มีน้องแพรนี่คือครอบครัวของนารีที่คุณครูเลือกตัวอย่างมานะคะแต่ของนักเรียนให้ทำอะไรของนักเรียนให้เราเขียนแผนผังครอบครัวของตัวเองเราก็เขียนไปว่าครอบครัวของกันติชนคุ้มไพรันมีใครบ้างในครอบครัว ถ้าไม่มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย นะคะถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องวาด แต่ถ้ามีเราก็วาดสมาชิกที่เรามีสมมติว่าเราอยู่ครอบครัวใหญ่มีคุณปู่คุณย่ามีคุณพ่อคุณแม่มีพี่มีเรามีน้องเราก็วาดเฉพาะในครอบครัวของเราเข้าใจไหมคะ บางคนไม่มีคุณปู่ไม่มีคุณย่าไม่มีคุณตาไม่มีคุณยายมีพ่อแม่แล้วก็เราก็วาดแค่นั้น นะคะใครเข้าใจแล้วยกมือค่ะ โอเคกัปตันเข้าใจนะเข้าใจนะคะอันนี้ยังไม่ทำก่อนให้เป็นทำเป็นการบ้านนะคะต่อไปเราจะมาทำพร้อมกันในหน้าที่4
บ้านไหน
หน้าที่สมาชิกในครอบครัวว่าในครอบครัวมีบ้างนะคะคนแรกตัวฉัน นะคะนะคะฉันก็ให้มา
ที่เท่าไหร่คะ
หน้าที่47ค่ะ สำรวจหน้าที่ของสมาชิกครอบครัวในครอบครัวของเรามีตัวฉัน ค่ะ มีคุณพ่อ มีคุณแม่ ค่ะ มาดูหน้าที่ที่หนึ่งหน้าที่ที่หนึ่งทำอะไรคะ
กวาดบ้านเลย
กวาดบ้าน
กวาดบ้าน
กวาดบ้าน บ้านค่ะ
กวาดบ้านนักเรียนคิดว่ากวาดบ้านเป็นหน้าที่ของใครบ้างคะ
มีผู้มีฉัน
แรก ของฉันกวาดบ้าน ไปคุณได้นะ กวาดได้ ทำตามเลยค่ะ
เอง
ทำตามคุณครูเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะใช้สีแล้วก็ระบายลงไปในหัวใจนะคะ
มันปูมันปิดจวนนะ
ของใครทำหน้าที่แรกเสร็จแล้วบ้าง
ถ้าทำไม่ได้ทำมันปิดจวน ยังค่ะ
โอเคค่ะ
ยังไม่
ระบายสีสวยงามนะคะอยู่ในรูปหัวใจนะคะ
ค่ะ
ห้องฉันพ่อแม่ระบายหมดเลย
หน้าที่ที่หนึ่งหน้าที่กวาดบ้านเป็นหน้าที่ของทุกคนในครอบครัวนะคะ ต่อไปหน้าที่ที่สองทำอะไรคะ
ทำ ค่ะ
ทำกับข้าวเก่งมากค่ะเกวาลินหน้าที่ทำกับข้าวเป็นหน้าที่ของใครคะ
ของ
แม่
แม่ครับ
คุณแม่คุณพ่อทำกับข้าวได้ไหมคะ
ได้
ได้ทำกับข้าวคุณพ่อก็ทำได้คุณพ่อและคุณแม่นะคะทำกับข้าวเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ของตัวฉันยังทำไม่ได้ก่อนนะคะ
ได้
แล้วก็ระบายคุณพ่อคุณแม่ตัวฉันก็เว้นไว้นะคะ หน้าที่ที่สามหน้าที่ที่สามทำอะไรคะ
ซักเสื้อผ้า
ซักเสื้อผ้านักเรียนคิดว่าเป็นหน้าที่ของใครคะ
ค่ะ
คุณแม่อีกแล้วคุณพ่อ คุณแม่
แม่ครับ
มีนักเรียนคนไหนที่ซักเสื้อผ้าเองได้แล้วมีไหมคะ ซักถุงเท้า
มีครับ
บางคนเริ่มซักถุงเท้าเองได้แล้ว
หนูค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ซักเสื้อผ้าไปแล้วหน้าที่ต่อไปทำอะไรเอ่ย
เรียนหนัง
เรียนหนังสือเรียนหนังสือนี่เป็นหน้าที่ของใครคะ
ฉัน
ของฉันตอบได้ชัดเจนมากเรียนหนังสือเป็นหน้าที่ของฉันนะคะเพราะฉะนั้นฉันต้องตั้งใจเรียนนะคะ
นี่เรียน ที่ก็ไม่ได้
ตอนนี้ฉันกำลังทำหน้าที่ของฉันอยู่นะคะตั้งใจเลยนะคะ
เรียนหนังสือใช่ไหม
กับ
เหยียดแมมเนาะ
พ่อแม่
มึงไม่ทำแบบนั้นมันไม่เนียนเนอะ
เรียนหนังสือเป็นหน้าที่ของฉันนะคะ คุณพ่อคุณแม่เรียนเสร็จแล้วเรียนจบมาแล้วไม่ต้องระบายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ทำงานหาเงินเป็นหน้าที่ของใครคะ ใครเป็นคนหาเงินเลี้ยงครอบครัวคะ
พ่อแม่
พ่อแม่นะคะ พ่อแม่มีหน้าที่ทำงานหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
เฮ้ยมึงเหรอกู โคนี่
ต่อไปหน้าที่ต่อไปค่ะ เก็บที่นอน เก็บที่นอนเป็นหน้าที่ของใครคะ
แม่ของ
เก็บที่นอนเป็นหน้าที่ของใครเอ่ย เมื่อเช้าเด็กๆเมื่อเช้าทุกคนตื่นมาเก็บที่นอนกันแล้วยังคะ
ของฉัน เก็บแล้วครับ
ค่ะเราตื่นนอนตอนเช้าเราเก็บที่นอนด้วยตัวเองนะคะ
เก็บ
เพราะฉะนั้นหน้าที่เก็บที่นอนเป็นหน้าที่ของฉัน เก็บที่นอนตัวเอง พ่อ แม่นะคะ เก็บที่นอนเป็นหน้าที่ของทุกคนนะคะ
นี่ก็เป็น
ระบายก่อน
ไม่ ไม่หัว มันไม่ได้นะ ไม่ได้
ทันไหมคะ
ทันค่ะ
โอเค ต่อไปหน้าที่ที่7 หน้าที่อะไรคะ
เขา อ่านเหมือนกันคือท่านั้น
ข้อที่7หน้าที่อะไรคะ
ทำบ้านนะ
น้องเจ็บ
ทำการบ้าน ทำการบ้านเป็นหน้าที่ขอ
หน้าที่ของฉัน
ฉัน
งฉันนะคะ ทำหน้าที่เป็นหน้าที่ของนักเรียนนะคะ ฉันทำการบ้านนะคะ
ทำ เสร็จแล้วเลย
สุดท้ายหน้าที่สุดท้ายคือ
ล้างจาน
ล้างจาน ล้างจานเป็นหน้าที่ของใครคะ
ยกมาถูกครับ
คุณพ่อคุณแม่ตัวฉันค่ะ
เอาแม่อีกแล้วนักเรียนล้างจานไหมคะ
หนูล้างจานเป็นแล้วค่ะ
ดูล้างจานเองนะคะเป็นหน้าที่ของฉัน
ล้างจาน
ทานอาหารเสร็จแล้วจานของตัวเองไปล้างเลยฉัน
เอาทำกันที่ สี่
คุณพ่อคุณแม่นะคะล้างจานเป็นหน้าที่ของทุกคนนะคะ
ตอบไปนะ เอาสีไปก่อน
มันเรียมเลย มันเรียมเลยมันนัก ในพวก
อันนี้ให้เป็นสองช่อง
ใครทำเสร็จแล้วสำหรับหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว
เสร็จแล้ว
โอเค เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ทีนี้เมื่อเราสำรวจหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวกันไปแล้วเรามาดูข้างล่างค่ะเมื่อกี้สำรวจกันไปแล้วโดยการระบายสีต่อไปเราจะมาสรุปผลเห็นข้างล่างไหมคะในช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเห็นไหมคะ
เห็นครับ
จากการสำรวจเมื่อกี้ฉันเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวหรือไม่คะ
เป็นไหมตอบสิ
เป็นครับ
คะ เป็นเพราะฉะนั้นเป็นสมาชิกที่ดีใช่ไหมคะถ้าฉันเป็นสมาชิกที่ดีเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปในช่องดีเลยค่ะ
ล้างจานทั้งหมดเลย
ใช้ดินสอแล้วนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปในช่องดีฉันเป็นสมาชิกที่ดีนะคะ
ที่ช่องนี้นะ
ฉันเป็นสมาชิกที่ดี
สามสี่
ติ๊กเครื่องหมายถูกเลยค่ะ
ในช่องดี เนาะ
ต่อไปเมื่อฉันเป็นสมาชิกที่ดีแล้วฉัน เพราะอะไรฉันถึงเป็นสมาชิกที่ดี เพ
ชื่อกัน
ราะทำตามหน้าที่ของ
อันเชื่อ
ตนเองค่ะ เขียนลงไปเลยค่ะเพราะทำตามหน้าที่ของตนเอง
การ ทำ
เขียนตามของคุณครูได้เลยค่ะ
ก็ตาม เขียน ตาม
เพราะ
ตอนทำเขียนเลยไม่ต้องดู
ตามหน้าที่ของตนเองนะคะทุกคนมีหน้าที่ของตนเองเพราะฉะนั้นต้องทำตามหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะคะ
ทำ ตอน ทำ หน้าที่หอนอหนาหมาโทหน้า
มีใครเสร็จแล้วบ้าง
แล้วไหนสระอาพาม
เก่งจังเลยกัปตันเสร็จแล้วใครเสร็จเป็นคนที่สอง
ที่
เสร็จแล้วค่ะ
เหลือที่เหลือหน้าที่ของ
เก่งมากเลยค่ะ
ขออ
แล้วค่ะ
อ๋ออาก็ขีดอีกแล้ว เร็วๆเดี๋ยวครูเลื่อน
คนไม่เสร็จไหมคะโอเคเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วครูจะออกจากหน้านี้แล้วนะ
เสร็จแล้ว ค่ะ
โอเค เมื่อกี้นะคะเราก็ได้สำรวจนะคะบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวกันไปแล้วนะคะ เราก็ได้รู้แล้วว่าแต่ละคนเนี่ยในครอบครัวมีหน้าที่อะไรนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมนะคะทำตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะหน้าที่ของนักเรียนทำอะไรคะ ทำอะไรเอ่ยเมื่อกี้สำรวจไปแล้ว
เรียนหนังสือ บ้านค่ะ
ทำการบ้านนะคะแล้วก็อะไรเรียนหนังสือทำการบ้านและช่วยงานนะคะ ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ตามที่กำลังความสามารถของเราจะทำได้นะคะ สำหรับการบ้านวันนี้ นะคะ การบ้านวันนี้คุณครูให้หนูไปทำในหน้าที่ 46 ก็คือวาดสมาชิกวาดแผนผังสมาชิกของครอบครัวตนเองนะคะ ในครอบครัวของเรามีใครบ้างเราก็ไปวาดลงไปนะคะวาดหน้าอย่างเดียวพอนะคะวาดลงไปในวงกลมนั้นนะคะสำรวจว่าในครอบครัวของเรามีใครเราก็วาดลงไปนะคะเสร็จแล้วอีกหน้าหนึ่งนะคะในหน้าที่
ค่ะ
48เปิดไปหน้าที่ 48 ได้เลยค่ะ ในหน้าที่ 48 ให้เรายกตัวอย่างการกระทำตามสิทธิที่ตนเองทำได้เมื่ออยู่ที่บ้าน เรามีสิทธิที่จะทำอะไรบ้างเมื่ออยู่ที่บ้านนะคะเช่น ดูหน้าที่ 48 แล้วยังคะของนักเรียน เช่นฉันเล่นคอมพิวเตอร์ฉันเล่นได้ไหมคะที่บ้านในเวลาว่าง เล่นได้ไหมคะ เล่นได้ฉันมีสิทธิ์ที่จะเล่นคอมพิวเตอร์ได้นะคะ
เล่นได้ค่ะ
ได้ในเวลาที่เราเรียนเราเรียนเสร็จแล้วเราทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถผ่อนคลายโดยการเล่นได้นะคะ การกระทำการเล่นคอมพิวเตอร์ของเราทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เดือดร้อนเราก็ติ๊กลงไปว่าไม่เดือดร้อนนะคะฟังก่อนนะคะเสร็จแล้วเพราะอะไรเพราะฉันเล่นคอมพิวเตอร์ในเวลาว่าง
ค่ะ
เราเล่นในเวลาว่างเราไม่ได้เล่นในเวลาที่เราเรียนนะคะฉันเล่นในเวลาว่าง ผลของการเล่นของฉันผลการปฏิบัติเป็นอย่างไรเล่นแล้วฉันมีอะไรคะ มีความสุขไหมคะ
มี
เราก็เขียนว่าผลจากการปฏิบัติฉันมีความสุขเนี่ยค่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สิทธิที่ฉันจะได้รับเช่นฉันขอให้คุณพ่อคุณแม่พาฉันไปเที่ยวทะเล การกระทำนี้ผู้อื่นเดือดร้อนไหมคะ ไม่เดือดร้อนเราก็ติ๊กว่าไม่เดือดร้อนนะคะเพราะอะไรฉันไปเที่ยวในวันหยุดวันหยุดฉันไม่ได้มาเรียนฉันก็ไปเที่ยวได้นะคะผลของการกระทำฉันและครอบครัวมีความสุขเขียนสั้นๆแบบนี้ค่ะ
ไม่ครับ
ค่ะเป็นการบ้านนะคะเพราะฉะนั้นการบ้านของเราวันนี้กี่หน้าคะ กี่หน้าเอ่ย
สองนะ
สองหน้าหน้าที่46และก็48นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของ บทบาทหน้าที่และสิทธิของสมาชิกในครอบครัวมีใครสงสัยอะไรบ้างคะ มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณลูก
ไม่มีนะคะทุกคนรู้สิทธิและหน้าที่ของตนเองนะคะของการเป็นสมาชิกที่ดีแล้วนักเรียนอย่าลืมนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ
ไม่มีครับ ครับ
โอเค
อืม
มีใครสงสัยจะถามอะไรครูอีกบ้างไหมคะ ทันไหมคะเมื่อกี้
ทัน
ทันนะสำหรับคนไม่ที่ไม่ทันก็เราก็ไปทำต่อนะคะ
คุณครูคะ
ค่ะ
วิชาศิลปะทำใส่ กระดาษไหมอะ